หมดยุคกับการทำงานออฟฟิศแบบเดิมๆ ให้ Office 365 จัดการแทนคุณดีกว่าครับ มาดูกันครับว่าประโยชน์มากมายที่คุณจะได้รับเมื่อใช้งาน Office 365 มีอะไรบ้าง พบกับ 4 คุณสมบัติเด่นที่จะช่วยให้คุณใช้งานได้อย่างคุ้มค่า ประหยัดกว่าที่เคย 1. เพียงแค่สมัครใช้งาน Office 365 1 User เท่านั้น คุณก็สามารถใช้งาน Office 2016 บนเครื่อง PC หรือบนเครื่อง Mac ได้ 5 เครื่อง แท็บเล็ต 5 เครื่อง และสมาร์ทโฟนอีก 5 เครื่อง ไม่ว่าจะเป็น Windows iOS หรือ Android ก็ไม่เกี่ยง สุดยอดไปเลยใช่ไหมครับ 2. คุณจะได้รับการอัปเกรดฟรีตลอดอายุการใช้งาน คุณจะได้ใช้ Office เวอร์ชันล่าสุดเสมอ โดยไม่มีค่าใช้จ่ายเพิ่ม เจ๋งใช่ไหมล่ะครับ 3. มีพื้นที่คลาวด์ส่วนตัวส่วนตัว โดยไม่ต้องไปหาบริการคลาวด์ที่อื่นให้เปลืองเงิน เอาไปเลย OneDrive for Business ขนาด1เทราไบต์ต่อคน ให้ทีมงานของคุณเข้าถึงไฟล์เอกสารสำคัญทุกที่ทุกเวลา ในระบบมีความปลอดภัยสูง 4. ช่วยคุณประหยัดค่าใช้จ่ายได้มากกว่าที่เคย ให้คุณใช้งานได้อย่างคุ้มค่าทุกบาท ทุกสตางค์ด้วยการปรับจำนวน User ขึ้นหรือลงได้ตามการใช้งานจริง ลดภาระการดูแลของแผนก IT ด้วยการควบคุมดูแลและจัดการจากศูนย์กลางได้ง่าย นอกจากนี้เจ้าของกิจการยังนำค่าใช้จ่ายไปหักภาษีได้สูงสุดถึง 100%ให้ Office 365 เป็นผู้ช่วยให้กับบริษัทของคุณ รับรองว่างานของคุณจะราบรื่น คล่องตัว และสามารถเติบโต และสร้างผลกำไรให้มากขึ้นได้อย่างแน่นอนครับ รายละเอียดเพิ่มเติมติดต่อคู่ค้า Microsoft โทร 02 263 6888 หรือ www.microsoftsmb.com